แม่ค้าวันนี้มีผักอะไรมาขายบ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะ
อยากให้เธอหันมาระเราหน่อย หันมาระเราหน่อย
แม่ค้าวันนี้มีผักอะไรมาขายบ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือก
ว้ายมาง่าดิเพื่อไม่จีได้ดิพ่อ เม่นดิ
แม่ค้าวันนี้มีผักอะไรมาขายบ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีมะระนะ บ่แม่น เรามี
แม่ค้าวันนี้มีผักอะไรมาขายบ้าง
มันแปลตะก่อละ
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาแม่ค่ะ
จะคอยจะเป็นแม่ค้าให้
แม่ค้าวันนี้มีผักอะไรมาขายบ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามี
เรามีสมจิตนะ
แม่ค้าวันนี้มีผักอะไรมาขายบ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีมะระนะ
ขนมอะไร
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะ
อยากให้เธอหันมาระเราหน่อย หันมาระเราหน่อย
เรามีสมจิตนะ
แม่ค้าวันนี้มีผักอะไรมาขายบ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีมะระนะ
ขนมอะไร
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะ
อยากให้เธอหันมาระเราหน่อย หันมาระเราหน่อย